หอมแดง ใบมะกรูด แล้วก็ผักชีฝรั่งครับผม พริกหั่นพี่น้อง รสชาติจัดจ้านแน่นอน คออีสานสวัสดีครับโปปอเป็นประจำคือเก่าครับผม มื้อนี้มาปอกันในบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็โอ้เมนูเด็ดอีหลีพี่น้องนี่ ตับสดๆเลยครับนี่ตับหมูครับนี่มาเฮ็ดเมนูตับหวานพี่น้อง อ่าครับเมนูกับแกล้มคือเก่าแล้วครับผม อ่ะจัดการหมูกันครับผม เนี่ยพี่น้องได้แล้วผมเนี่ย <coughs> ได้ล้างด้วยน้ำส้มสายชูครับผม จะได้บ่คาวพี่น้อง หั่นผักไว้ก่อนพี่น้อง หอมผักชีพี่น้อง มาครับบัดนี้ ขั้นตอนการปรุงครับผม ตับหวาน อ่ะ น้ำปลาก่อนครับ น้ำปลา พริกป่น ป่น ข้าวคั่วพี่น้อง อืมขาดบ่อยเด้อนี่ ผงนัว อ่าต่อด้วย นาวครับผม อ่ะบาดนี่ อืมหอมกินบักนาวเลยพี่น้อง อืมสุดยอด อืม ใส่น้ำไปขึ้นหน่อยผม โอเคครับผมรสชาติใส่ได้แล้วก็ ผักลงไปแล้วครับต้นหอมผักชีหอมแดง ใบมะกรูด แล้วก็ ผักชีฝรั่งครับผม พริกหั่นพี่น้อง รสชาติจัดจ้านแน่นอน นะบานนี่โอเคครับผมอืม พร้อมเสิร์ฟ คักคักครับ อ่ะพี่น้องขั้นตอนสำคัญแล้วครับเดี๋ยวให้ท่านประสานชิมครับพี่น้อง
อยากคือเก่า
เดี๋ยวเอาน้ำรองคอกัน
อ่า
<laughs> นี่
ตับหวานครับบ่ได้กินโดนเลยเนี่ย
ตับหวานครับพี่น้องลองดูมันหวานบ่
หวานนี่หรอก
<laughs> อืม นะ
อืม จับจับจับ
อืม อืม ยังสี่กินง่ายอยู่ดิ
อืม งานนุ่มเนี่ย
<laughs> เออ โอเคครับผม
อ่าฮะ
โอ้สุดยอดครับผมวันนี้ครับบรรยากาศนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนลมโจ้ยๆเย็นดีครับพี่น้อง มาครับมาแซ่บๆน้องกัน
มาครับ จับจับ
โอเค <coughs> เอา
ครับ
โอ้ลมดีเนาะ
ลมหนาวแล้ว
หนาวเลย
ลมหนาวลมหนาวกินตูลมหนาวครับ
อืม อืม เนี่ยใส่ พริกเข้าไปน้ำเนี่ยโอ้ย
ใบผักติ๋วแล้วครับนี่
อืม อืมนุ่ม บ่แข็งหรอกบ่แข็งอืม
ครับ
เนี่ยอยากให้แข็งบ่แข็งเลย
อืม
<laughs>
เรื่องยังเลย มือยังหนาหนาวแล้วด้วยบัด
อืม
คันผู้ก็กินแล้วก็มาหาจะลวกทุกบานเนี่ยก็ลวกเพราะสำสำใดสำหนึ่ง เดี๋ยวหมูยัง อ่อนๆนั่นนะ แล้วเดี๋ยวลวกลูกครับเอาให้สุกๆเลย
อืม แล้วแตง อืม อ่าผักติ้วเลยนี่มันก็ สมๆนี่หว่าเนาะ
อืม จาน
นี่ก็เหลือสองคนคือเก่าเลยครับพี่น้อง
หนึ่งไประยองแล้ว
หนึ่งไป <laughs> กลับบ้านแล้วไปจ้า
อืม
เดินทางแล้ว ลงมายามกันสองมื้อ
ไประยองกันบ่จังกลับเอ็ด
ไประยองไปหาน้องแล้วก็กลับร้อยเอ็ด โอ้กับแกล้มมีเอาส้มผักบัดนี้
เขาจะทำเอง
<laughs>
เฮ็ดเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง
อืม อืมก็กรอบเลยเนาะ ผักผักอิหยังกะหล่ำบ่
รำครับ ผักแป้น
อืม
ก็กระถินครับ อืม
เลขก็บ่ถูกพี่น้อง ก็ถูกอีหลี จ้อยจุย <laughs> ตับหมูไปก่อน
บ่ บ่ซื้อแล้วบ่ซื้อตัวมันออกจักเตียเนาะปีนี้บ่ซื้อตัวมันออกจักเตีย
<laughs>
ซื้อแต่ตัวมันบ่ออก
อืม <laughs>
ปีหน้าเพิ่นก็คือบัด
เนี่ย
บ่มีเข็ดบ่
หือ
บ่เข็ดจักงวด
บ่เฮ็ดจังว่า <laughs> บ่ถือกระซื้อเก่า
ซอยศาสตร์
อืม
เงินสิได้หมุนเวียน
วันที่เท่าไหร่ว่าผมนอนอยู่ พอดีเขาไปซื้อหวย หวยยัง ดิจิตอลนะ <laughs> ขอบคุณที่ให้ความสนใจพุ่นนะว่า <laughs> เบิดแล้วโอ้ย อิหยังว่าปัดงวดนั้นคือ
สลากพัดบ่
บ่ของรัฐบาลนะ
อ๋อ ไอ้ของตอนพันซื้อพันกับเป๋าเป๋าตุงบ่
อ่า
แอป
ก่อนหน้านั้นมันบ่ทันเบิดเด้ สองสามมื้อบัดงวดนี้เบิดเร็วอะเออเป็นบางงวดเนาะ
นี่ไอ้ทิปโหลดอันไหนผมจะซื้อกองสลากพัดเนาะ
อืม
ยังเป็นชุด
ก็ได้หลายเด้อ
อืม
จุดหกสิบใบละ <laughs> เฮ้ยหกสิบล้าน
อืม นี่คืออยู่
อืม
มันก็ขาย เกินร้อยเยอะคือกันล่ะ มันก็คิดคิดเป็นค่านั่นค่านี่นั่นความเนื่องงานนี่นี่
ค่าการดูแลค่าหยัง ค่ารักษาบ่ ค่าเก็บสลากไว้
แล้วก็สิถูกกว่าอยู่ทั้งนอกหรอก
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีครับผมอ่าอ่ะนี่ครับ
ตอนเกรงใจ
<laughs> ตอนเกรงใจครับพี่น้องเนี่ยบรรยากาศนี่ <laughs> มีหอดสมพักพี่น้องไง เอาสมพักมาแก้มหอดเหล่า
เออเอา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 ไว้พิจิตตอนนี้มันก็ปกติกินแตะโดนเนี่ยได้เลย
<laughs> โอ้สุดยอดครับพี่น้องบรรยากาศดีๆครับผม
เด็ด นี่ครับเด็ดตอนเดียวนี่
เออเออเอากินเลย
แบ่งอยู่วะนี่
บ่ต้องแบ่งครับเอาเลิศ
กินได้เลยเลย
เออเลิศ
บ่เครียดแม่นบ่
บ่เอาเลยได้เข้าไป
ครับ
อืม
ตอนนี้ไว้ให้ปิดคลิป
ตับหวานมาเด้อแซ่บพี่น้องเออ
มันแซ่บเลย บ่ได้แบ่งเนี่ย
โอ้สุดยอดครับผมอีกทีครับผมอ่ะขอบคุณครับที่เขามาชมถ้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แซ่บ แซ่บครับแซ่บแซ่บ